คะ สวัสดีค่ะเด็กๆค่ะวันนี้นะคะเรามาเจอกับวิชาวิทยาศาสตร์กับครูหลิงนะคะเมื่อวานนี้เราได้เรียนในเรื่องของการหักเหแสงไปแล้วนะลูกนะแต่ยังไม่จบเพียงเท่านั้นนะคะยังไม่จบเพียงเท่านั้นวันนี้เราจะเรียนเนื้อหาการหักเหแสงเพิ่มนะคะเพิ่มเติมและวันนี้ครูหลิงก็มีงานให้นักเรียนสรุปความรู้เกี่ยวกับการหักเหแสงส่งด้วยนะคะเราไปดูกันเลยนะสำหรับคนที่ยังไม่เปิดกล้องเปิดกล้องด่วนจ้ะเพราะอะไรเพราะถ้าหากว่านะคะหนูไม่เปิดกล้อง นะ ในวิดีโอมันจะไม่มีหน้าเธอเลยชื่อก็จะไม่มีจะเป็นแค่รูปของ รูปวงกลมเป็นรูปของเหมือนคนแต่จะไม่มีใครนะคะนะ ถ้าครูหลิงนะไปเช็คดูซิว่าในวิดีโอนะไม่เห็นใครครูหลิงก็ไม่ติ๊กให้เลยคนนั้นนะโอเคไหมดีไหมแบบนี้นะไม่ดีนะดังนั้นนักเรียนเปิดกล้องทุกคนนะคะ โอเคเปิดกล้องให้เห็นหน้าเห็นตาทุกคนนะคะ เมื่อวานนี้นะคะครูหลิงได้นะ สอนเนื้อหานะคะให้กับนักเรียนในเรื่องของ นะคะการหักเหแสงการหักเหแสงรูปแบบที่หนึ่งนะคะนะ วันนี้คลื่นไม่ดูนะคะคนหนุ่มคนสวยไปแป๊บหนึ่งนะคะ และตอนนี้ก็ กลับมาหรือยังคะดีเลยนะคะวิดีโอขึ้นมานาไปสักพักเพราะว่าเราจะวิดีโอของเขานะคะ นักเรียนดูค่ะนะเมื่อวานนี้ครูหลิงอธิบายให้กับนักเรียนทราบก่อนนะคะว่าการหักเหแสงนั้นเนี่ยนะคะจอตรงนี้ให้นะจะมีข้อความการสรุปอยู่3ข้อความด้วยกันนะคะจะมีการสรุปอยู่3ข้อความด้วยกันนะคะอันนี้เป็นข้อความแรก อันนี้เป็นข้อความแรกนะคะในเรื่องของการหักเหแสง การหักเหแสงนั้นเนี่ยนะคะจะเกิดจากอะไร นะคะเกิดจากการที่แสงนะคะเดินทางผ่านตัวกลางใช่ไหมแสงเดินทางผ่านตัวกลางโดยที่ตัวกลางนั้นเป็นยังไงคะโดยที่ตัวกลางนั้นนะ ตัวกลางที่พูดถึงต้องเป็นตัวกลางโปร่งใสนะคะเป็นตัวกลางโปร่งใส ที่มีความหนาแน่นต่างกัน ไปไหนแล้วคะถอยขึ้นมาก่อนค่ะคุณพี่อย่าเพิ่งไปนะมีค่าความหนาแน่นต่างกันนะคะทำให้ความเร็วในการเดินทางเปลี่ยนแปลงส่งผลให้รังสีของแสงเบนออกจากเส้นทางเดิมนี่คือความหมายของคำว่าการหักเหแสงนะคะการหักเหของแสงนี่คือความหมายที่หนึ่งที่นักเรียนจะต้องสรุปส่งครูหลิงนะคะ ต่อมานะคะ
ครูคะพี่
ถ้าหากว่า
น้ำนะคะ
อะไรนะคะ
พี่ปิ่นไปเข้าห้องน้ำนะคะ
อ๋อเชิญค่ะ เชิญค่ะ ถ้าหากว่าอันดับแรกนะคะถ้าหากว่า เมื่อเรานะคะเมื่อเรา ตัวนี้นะคะเป็นการสรุปตัวที่สองนะลูกนะ นะคะตัวนี้เป็นการสรุปตัวที่สอง ก็คือว่า ภาพครูหลิงหายไปไหนแล้ว เดี๋ยวแป๊บหนึ่งค่ะ ตัวนี้ ภาพนี้นะคะจะเป็น ในเรื่องของการสรุปนะคะอันนี้คือทบทวนของเมื่อวานนะลูกนะนะคะเป็นการสรุปที่บอกว่าถ้าหากว่าตาของเราเนี่ยนะคะมองนะจากบริเวณอากาศลงไปใช่ไหมคะนะลงไป ยังพื้นน้ำนะคะแล้วปรากฏว่าเมื่อเรามองลงไปเสร็จปั๊บนะคะจะทำให้เราเนี่ยนะคะมองเห็นตัวปลานะได้เป็นไงคะมองเห็นตัวปลาได้นะแตกต่างนะคะนะแตกต่างยังไงแตกต่างเพราะว่าเมื่อตาของเราเนี่ยนะคะนี่คือตาของเรามองเห็นตัวปลาเราจะเห็นว่าปลามันอยู่ตื้นกว่าความเป็นจริงนะคะปลาตัวจริงอยู่ลึกกว่านะคะนั่นเป็นเพราะว่าเมื่อตาของเราเนี่ยนะคะมองไปเสร็จปุ๊บนะคะตัวกลางแรกคือตัวกลางที่เป็นอากาศถูกไหมคะตัวกลางที่สองคือตัวกลางที่เป็นน้ำ นะ มันมีอะไรคะ นะมันเป็นเพราะว่าน้ำนั้นมีค่าความหนาแน่นมากกว่าอากาศค่ะ จึงทำให้เส้นนั้นเนี่ยนะคะเส้นนะคะรังสีตกกระทบครูหลิงใช้สีเขียวเนาะตัวนี้นะ รังสีตกกระทบนะคะเมื่อตกกระทบกับพื้นน้ำที่ตาของเรามองเห็นเนี่ยนะคะมันเกิดเบี่ยงเบนนะคะเบนเข้าหานี่คือรังสีการหักเหนะคะเบนเข้าหาเส้นปกติเส้นนี้ที่อยู่บริเวณน้ำนะคะเห็นตัวสีเขียวที่คุณหลิงลากลงมาไหมคะนะเส้นปกตินั้นเขาจะลากจากอะไรคะเขาก็จะลากจากนะเส้นปกติของอากาศนะคะเส้นปกติของอากาศคุณหลิงใช้เส้นแดงนะ แล้วก็ลากตรงลงไปใช่ไหมคะเป็นเส้นปกติที่อยู่ในส่วนของน้ำด้วยฉะนั้นนะคะเมื่อมีการมองเห็นนะคะทำให้นะคะนะถ้าลากจากรังสีตกกระทบตรงมานะคะตรงมาจะเห็นมองเห็นตัวปลาปลอบ นั่นก็คือตัวปลาที่อยู่ตื้น นะคะแต่จริงๆตัวปลาจริงนั้นจะอยู่ลึกลงไปนะคะตามรังสีหักเหของจริง นะคะฉะนั้นแล้ว หน้านี้นะคะ หน้านี้นะคะก็จะเป็น นะคะก็จะเป็นในส่วนของการสรุปอันที่สองว่าเมื่อเรามองนะคะผ่านตัวกลางที่มีความหนาแน่นนะคะน้อยกว่านะไปยังบริเวณที่มีความหนาแน่นมากกว่าจะทำให้นะคะเกิดการเบนออกจากเส้นปกติ นะคะ ต่อมานะคะ ทีนี้นะคะเราจะมาดูในส่วนของอีกตัวหนึ่งนะคะตัวนี้นะคะครูหลิงก็จะให้สรุปตัวนี้เหมือนกันเดี๋ยวแคปหน้าจอไว้ก่อนนะเดี๋ยวนะแป๊บหนึ่งตัวอักษรมาจากไหนล่ะภาษาอังกฤษ โอเคนะคะตัวนี้นะคะจะเป็นรูปนกเห็นไหมคะตัวนี้จะเป็นรูปนกนะคะรูปนกตัวนี้นั้นบอกว่าอะไรรูปนกตัวนี้นั้นบอกว่านะคะถ้าหากว่าเราอยู่ใต้น้ำล่ะถ้าหากว่าเราอยู่ใต้น้ำนะคะเราจะมองไปเห็นยังไงนะคะถ้าเราดำอยู่ใต้น้ำใช่ไหมเมื่อวานนี้ที่ครูหลิงนะคะยกตัวอย่างว่าถ้าเราดำอยู่ใต้น้ำเสร็จปุ๊บเราเนี่ยตาของเราอยู่นี่ถูกไหมคะตาของเราอยู่นี่เมื่อเรามองขึ้นไปค่ะนักเรียนค่ะนะเส้นรอยต่อที่เป็นตัวกลางระหว่างน้ำกับอากาศใช่ไหมนะคะก็จะเป็นผิวน้ำใช่ไหมคะเป็นผิวน้ำ นะคะตาของเราที่มองเห็นนั้นเนี่ยนะคะ เราจะเห็นนกนะคะตัวปลอม อยู่สูงกว่านะคะแต่นกตัวจริงนั้นเป็นไงคะอยู่ต่ำกว่านั่นเองนะคะอันนี้นกตัวจริงนะคะอันนี้นกที่ตาเรามองเห็นได้ นั่นเกิดเพราะว่าอะไรคะเพราะว่ารังสีหักเหคือเส้นนี้นะคะเดี๋ยวครูหลิงใส่เส้นแดงให้นะรังสีหักเหนะคะของ รังสีหักเหนั้นนี่นะคะมันจะเป็นไงคะมันจะเบนห่างออกจากเส้นปกตินี่คือเส้นปกติที่เป็นของอากาศเห็นไหมคะเส้นปกติแล้วมันก็เบนออกเห็นไหมคะเบนออกคือตรงนี้นะคะเห็นไหม นะคะเบนออกนะบริเวณมุมของมันก็จะเป็นลักษณะนี้นะคะนะก็จะเบนออกนะคะก็จะกว้างออกนะคะแต่เวลาที่เขาวัดมุมนะคะเขาจะวัดมุมจากรังสีแนวเดิมที่ลากตรงมาจากรังสีตกกระทบนะคะจะมุมนี้นะคะอันนี้ก็คือมุมนะคะ มุมหักเหตัวนี้ก็คือนะคะ มุมของรังสีตกกระทบนั่นเองนะคะนะตัวนี้ก็จะเป็นข้อสรุปเหมือนกันให้วาดรูปด้วยนะวาดตาวาดนะข้อสรุปนะคะอันนี้ก็คือข้อสรุปของเมื่อวานนะคะอันทีนี้เราจะมาดูต่อไปนะคะว่า ในวันนี้นั้นเนี่ยนะคะเขาจะมีการนะ ทำการทดลองนะคะ จะมีการทำการทดลองง่ายๆนะคะ สั้นๆนะคะนะให้นักเรียนดูว่านะมีอะไรบ้างที่เราจะทำการทดลองนักเรียนดู นะจะถามแล้วนะทีนี้นลดาอุปกรณ์ในการศึกษาที่เขาจะทำเรื่องเกี่ยวกับการหักเหมีอะไรบ้างนะคะนลดามีอะไรบ้างยกมาหนึ่งอย่างสิ ฮัลโหลนลดา ไม่เห็นหน้าน้องนิวเลยค่ะเห็นแต่หัว ตกลงหน้าจอกับหน้าเธอนี่เธอมองจอไหมนี่นลดา ยกตัวอย่างมาค่ะ มีอะไรบ้างคะนลดาได้ยินไหมคะได้ยินเสียงครูหลิงไหมคะ ทำไมไม่ตอบคะ ตกลงนลดาอยู่ไหมคะเนี่ยนลดาไปไหนแล้ว ให้ตอบไม่ตอบไปไหนแล้วคะ นวพล นวพลมีอะไรบ้างคะอุปกรณ์นวพล เห็นไหม ได้ยินเสียงครูหลิงไหมคะ
ได้ยินอยู่ครับครู
ได้ยินอยู่ตอบมาสิ มีอุปกรณ์อะไรบ้างคะที่เราจะใช้ในการศึกษาเรื่องการหักเหของแสง ไล่มาให้หน่อยสิ หนึ่ง อ้าวอ่านไม่ออกหรือว่าอะไรทำไมไม่ตอบนักเรียนทุกคนช่วยกันค่ะนักเรียนทุกคนช่วยกันหนึ่งมีอะไรคะ มีอะไรคะ
น้ำพลาสติกใส
ใสมีดินสอมีแผ่น
แก้วน้ำ ดินสอมีอะไรคะ
ไม้
ไม้โปรแทคเตอร์มีอะไรอีก
ไม้โปรแทรกเตอร์
สีขาว
คะ
กระดาษ
สี
กระดาษสี
สี
ขาว
ขาวมีอะไรอีกคะ
ขาวไฟฉาย
ไฟฉายแผ่น
ไฟฉายแผ่นพลาสติก
แผงโซลาร์
พลาสติกใส
ใส
เซลล์
กระดาษสีดำแล้วก็เทปใส
กระดาษสีดำ เทปใส
เทปใส
เทป
นะคะอันนี้ก็คืออุปกรณ์ง่ายๆที่เพื่อนของเรานะคะในวิดีโอนี้เขาจะนะคะพาเราทำอันดับแรกค่ะเขาบอกว่านะ การศึกษาครั้งที่หนึ่งนักเรียนเคยไหมครูหลิงถามก่อนนักเรียนเคย เอาน้ำใส่แก้วน้ำแล้วนักเรียนเคยสังเกตไหมคะ เคยสังเกตไหมคะ ไหนใครเคยบ้างส่งรูปหัวใจมาหน่อยสิเคยสังเกตไหม เอาแบบนี้นะให้นักเรียนไปทำการทดลองเองที่บ้านการทดลองที่หนึ่งนี้แหละ นะสังเกตการเปลี่ยนแปลงของดินสอ และให้นักเรียนวาดมาเลยว่าการทดลองของนักเรียนนะคะเป็นอย่างไรนักเรียนอาจจะไม่ใช้ดินสอก็ได้นะคะใช้อุปกรณ์ที่นักเรียนมีอยู่ที่บ้านของนักเรียนน่ะ โอเคไหมคะ เปลี่ยนอุปกรณ์ที่บ้านของนักเรียน
หนูมีแก้วน้ำใสแล้วก็ดินสอ
อ้าวแก้วน้ำก็แก้วน้ำธรรมดาไงคะน้ำก็เทน้ำใส่ลงไป แล้วก็ดินสอนักเรียนไม่ต้องเอาดินสอก็ได้นะเอาช้อนเอาตะเกียบหรือเอาอุปกรณ์ไหนก็ได้ที่นักเรียนลองหย่อนลงไปอะนะคะแล้ววาดรูปออกมาโอเคไหม โอเคไหมคะนี่เป็นงานชิ้นนี้ให้คะแนนด้วยนะ ชิ้นนี้ให้คะแนนเป็นการทดลองด้วยตัวของนักเรียนเองนะคะ แล้วก็นักเรียนก็สังเกตการเปลี่ยนแปลงมาว่าจากการทดลองนะพบว่านะคะนักเรียนคิดว่าพบว่ายังไงก็เขียนมาเลยนะคะว่านักเรียนพบว่ายังไงอ่ะกมลฉัตรจากภาพนี้กมลฉัตรพบว่ามันเป็นยังไงคะ ตอบมาสิ พบว่ามันเป็นยังไงการเปลี่ยนแปลงของดินสอเป็นยังไงบ้างคะ
มันเหมือนย้ายที่
เหมือนมันย้ายที่ มันเป็นยังไงมันย้ายที่คำว่าย้ายที่ เป็นไงคะ เหมือนดินสอมันเป็นคนละแท่งเลยใช่ไหมลูก ใช่ไหมคะแต่จริงๆมันดินสอมันแท่งเดียวกันหรือว่าคนละแท่งคะ
ใช่ แท่งเดียวกัน
เป็นแท่งเดียวกันนี่แหละเขาเรียกว่าเกิดจาก
มันเป็นการหักเหของแสง
ถูกค่ะนี่คือการหักเหของแสงค่ะดูนะ คะ มาค่ะเขาบอกว่ายังไง ต่อมา แผ่นพลาสติกนะคะแล้วก็ขีดตั้งฉากตัวนี้นักเรียนไม่ต้องทำนะลูกนะ เสร็จแล้วก็มีกระดาษสีดำที่ตัดเป็นวงกลมใช่ไหมคะแล้วก็เอาอะไรคะแล้วก็เอา ไฟฉายมาตั้งไว้เสร็จแล้วอันนี้วิธีการนี้ง่ายมากนะคะนักเรียนนะ อันนี้คือแผ่นกระดาษขาววางไว้แล้วก็กระดาษใสนะคะถ้านักเรียนได้มาเรียนครูหลิงก็จะทำการทดลองนี้พานักเรียนทำนะคะแต่ว่านักเรียนสามารถทำเองที่บ้านได้ด้วยนะคะ หลังจากนั้นนะคะกระดาษดำเนี่ยเจาะรูนิดเดียวเห็นไหมนักเรียนเห็นไหมคะกระดาษดำเจาะรูนิดเดียวแล้วเอากระดาษดำไปแปะไว้ที่ อะไรคะที่ไฟฉายแล้วแสงจากไฟฉายมันจะออกมาเป็นเส้นตรงแค่เส้นเดียวเห็นไหมคะ นะคะออกมาเป็นเส้นตรงแค่เส้นเดียวแล้วหลังจากนั้นก็เอามาอะไรคะ นะคะเอามาส่องใส่กับนะ เส้นปกตินะคะที่เราทำไว้นะ หลังจากนั้นก็ดูนะคะเนี่ยเขาบอกว่านะคะเส้นทางเดิน
ทำการทดลองแล้วครู
แสงใช่ค่ะนี่คือการทดลองนะ นักเรียนสามารถทำเองได้นะคะ ผลการศึกษาตะกี้เนี่ยค่ะเขาบอกว่า นะ การเปลี่ยนแปลงของดินสอเมื่ออยู่ในแก้วน้ำ ดินสอที่เห็นในน้ำมีขนาด หนึ่งละอันดับแรกคือใหญ่กว่าดินสอที่เห็นในอากาศแล้วก็เบนตัวออกจากกันเห็นไหมคะเหมือนกับดินสอมันหักออกจากกันเลยใช่ไหมลูกแต่จริงๆมันหักไหมคะ หักไหมคะ หักหรือเปล่า ตอบหน่อยสิป .4
ไม่ได้ไม่หลอดก็เหมือนกันครู
มันไม่หักใช่ไหมลูกเพียงแต่ว่าการที่เรามองเห็นเป็นแบบนั้นเกิดจากการเบนตัวออกจากเส้นปกตินั่นเองนะคะหรือว่าการหักเหของแสง ข้อที่2เขาบอกว่าเมื่อแสงเดินทางจากอากาศเข้าไปในแผ่นพลาสติกนะลำแสงเบนตัวนะคะตั้งฉากแต่พอเอาไฟฉายส่องทะลุออกจากแผ่นพลาสติกใสแปลว่าลำแสงเบนตัวออกจากแนวตั้งฉากนะคะนะแต่การทดลองที่ครูหลิงอยากให้นักเรียนทำมีแค่การทดลองของนะดินสอกับอุปกรณ์ที่นักเรียนทำการทดลองแล้วก็สรุปออกมานะคะสรุปออกมานะครูหลิงอยากเห็นการทดลองและนักเรียนถ่ายภาพ แบบนี้นะครูหลิงอยากเห็นภาพการทดลองไม่ใช่ถ่ายภาพมาแต่แก้วนะ สมมุติว่านักเรียนกำลังทำการทดลองอยู่นะให้คุณพ่อคุณแม่ให้พี่ถ่ายรูปนักเรียนเลยนะถ่ายรูปทั้งตัวนักเรียน
ถ่ายวิดีโอไหม
วิดีโอไม่เอาค่ะเพราะว่าวิดีโอมันยาวเกินไป มันใช้พื้นที่ในการเก็บนะคะ ถ่ายเป็นภาพนิ่งนี่แหละนักเรียนก็กำลังก้มดูซิว่ามันเป็นยังไงอย่างเงี้ยก็เอาภาพนั้นเลยนะคะก็เป็นคะแนนของการทดลองของนักเรียนเลยโอเคไหมคะนี่เป็นงานนะทุกคนต้องทำมานะคะ ต่อมานะคะเราจะมาดูต่อไปนะคุณครูท่านนี้เลยบอกว่านี่ไงนะคะนะการที่เราเนี่ยนะคะมองเห็นนะคะนั่นเป็นเพราะว่าอะไรนั่นเป็นเพราะว่า เกิดการหักเหของแสงนะคะการเดินทางนะคะของแสงเนี่ยนะคะจะทำให้ตาของเรามองเห็นภาพนะคะที่แตกต่างไปจากความเป็นจริงนะคะเนี่ยเขาเรียกว่าการหักเหนะคะเห็นไหม เมื่อแสงเดินทางผ่านตัวกลางโปร่งใสสองชนิดที่แตกต่างกันเส้นทางเดินของลำแสงจะเกิดการเปลี่ยนแปลงไปจากตำแหน่งจริงเหมือนกับที่ครูหลิงให้นักเรียนดูในส่วนของอะไรคะในส่วนของดูจาก ตาของเรามองไปในน้ำเห็นปลาใช่ไหมคะเห็นปลาตื้นกว่าปลาจริงกับ อยู่ในน้ำแล้วมองขึ้นไปบนท้องฟ้าเห็นนกอยู่สูงกว่าความเป็นจริงนะคะซึ่งการทดลองนี้ก็สามารถนำมาสรุปได้ นะคะ สรุปนะคะการหักเหของแสงนะคะ เดี๋ยวคุณหลิงแคปหน้าจอหน้านี้ให้นะคะ นี่นะคะสรุป เดี๋ยวครูหลิงแคปหน้าจอหน้านี้ให้ค่ะ สรุปก็คือนะคะการที่เราจะมองเห็นนะวัตถุนะคะเป็นอย่างไรนั้นนะคะมันเป็นเพราะว่าแสงเกิดการเปลี่ยนทิศทางการเคลื่อนที่นะคะเมื่อแสงผ่านตัวกลางโปร่งใส2ชนิดที่มีความหนาแน่นต่างกันจะทำให้เห็นภาพผิดไปนะคะซึ่งหลักการนี้แน่นอนว่าเราก็สามารถที่จะนำมาใช้ในชีวิตประจำวันได้เช่น เมื่อนักเรียนจะไปว่ายน้ำที่สระว่ายน้ำที่โรงแรมสักแห่งหนึ่งหรือที่ไหนก็แล้วแต่นักเรียนมองไปอู้ตื้นจังเลยตื้นนักเรียนพาน้องลงไปเป็นไงคะน้องที่ว่ายน้ำยังไม่เป็นอย่างเงี้ยนักเรียนอาจจะทำให้คาดคะเนผิดพลาดใช่ไหมคะน้องเนี่ยนะลงไปแล้วเท้าน้องเป็นไงคะนะยังไม่ถึงพื้นแล้วแต่ตัวนักเรียนถึงพื้นแล้วนะคะฉะนั้นตรงนี้ก็อาจจะทำให้เกิดอันตรายได้ฉะนั้นนะคะเราก็ต้อง ระมัดระวังหรือแม้กระทั่งการใช้ชีวิตประจำวันใช่ไหมคะเช่นอะไร เช่นสมมุติว่านะคะ เช่นสมมุติว่า คนไปหาปลาใช่ไหมคะกำลังจะพุ่งฉมวกนะแถวบ้านเราเรียกว่าอะไรนะไปก้านป่านะใช่ไหม ไปส่องปลากลางคืนใช่ไหมตามท้องทุ่งท้องนานะปลาช่อนเอ่ยปลาดุกเอ่ยออกมาหากินกลางคืนใช่ไหมคะก็จะมองเห็นเหมือนอู้มันอยู่ตื้นจริงๆแต่จริงๆมันอาจจะอยู่ลึกกว่านั้น
พวกปลาหนัง
หรือว่า นะคะก็จะต้องมีการแบบ พุ่งฉมวกนะคะไปให้มันลึกกว่านั้นอย่างนี้นะคะ โอเคเนาะ จะให้ทำงานแล้วนะคะจะให้ทำงานแล้วคุณหลิง stop share นะ คุณหลิงจะ stop share นะคะ โอเค ค่ะนะสำหรับวันนี้นะคะเดี๋ยวมาstop share ก่อน แคปหน้าจอเก็บงานแป๊บหนึ่งเดี๋ยวจะให้นักเรียนทำงานเลยนะคะ จะให้นักเรียนทำงานเลยนะลูก ครูหลิงจะสรุปงานไว้ใน ครูหลิงจะสรุปงาน ไว้ให้ในกลุ่มนะคะแล้วนักเรียนก็ไปทำความเข้าใจแล้วก็สรุปออกมาใส่ สมุดของนักเรียนนะคะแล้วก็ส่งเป็นงานของนักเรียนนอกจากตัวนั้นนะคะนักเรียนก็ต้องส่งภาพการทำการทดลองโอเคไหมคะฉะนั้นงานวันนี้มี2ชิ้นด้วยกันคือ1สรุปความรู้ใส่สมุดของนักเรียนนะคะ โดยที่ นี่นะคนที่ยังไม่เขียนเขียนนะวันที่ใช่ไหมคะวันพุธที่8เดือนธันวาคมสรุปความรู้เรื่องการหักเหของแสงนะคะคนไหนที่ไม่มีหัวข้อนะครูหลิงจะไม่ให้คะแนนเลยนะคะต้องมีหัวข้อนะมีหัวข้อด้วยนะคะ แล้วหลังจากนั้น นักเรียนนะคะก็สรุปความรู้นะคะครูหลิงจะลงใส่ไว้ให้ ในกลุ่มนะคะในกลุ่มไลน์แล้วก็นักเรียนเขียนเสร็จปุ๊บนักเรียนก็ ส่งแล้วก็ทำการทดลองนะคะทำการทดลองที่ครูหลิงบอกแล้วก็ให้ผู้ปกครองก็ได้นะคะ นะ ให้ผู้ปกครองถ่ายให้หรือถ้านักเรียนถ่ายไม่ได้อย่างนี้นะคะนักเรียนก็ตั้งกล้องไว้แล้วก็ยกแก้วขึ้นมาแล้วก็ใส่อะไรคะใส่อุปกรณ์ที่นักเรียนอยากจะสังเกตนะคะใส่ในแก้วแล้วก็ถ่ายแคปนะเซลฟี่ด้วยตัวเองก็ได้ว่าเนี่ยนะดูการทดลองนะคะ
เซลฟี่ 1 2 3 4 5
ก็เซลฟี่ก็สมมุติว่ายกนะยกแก้วขึ้นมาก็ทำท่าแล้วก็ถ่ายแบบนี้นะคะหรือว่ายกมาแบบนี้ก็ได้ใช่ไหมแล้วก็ทำการทดลองก็อุปกรณ์การทดลองก็อยู่ในมือนั่นแหละถ้าไม่มีใครถ่ายให้นะก็ต้องเห็นนักเรียนด้วยแล้วก็เห็นการทดลองด้วยนะคะแล้วก็สรุปผลการทดลองมาให้ครูหลิงโอเคไหมคะฉะนั้นงาน จึงจะมี2อย่างด้วยกันนะคะมีงาน2อย่างด้วยกันคือ1สรุปความรู้2ก็คือถ่ายภาพการทดลองนะคะโอเคไหม อ่ะแคปหน้าจอค่ะ แคปหน้าจอเช็คชื่อคนที่ยังไม่เปิดกล้องอิทธิพล นะกวินภพ ตกลงจะเปิดไม่เปิดนับหนึ่ง กมลพัฒน์เข้ายังไม่ได้เนาะกมลพัฒน์เพื่อนก็พยายามเข้านะคะ1 2 3ยิ้มค่ะวริศระ อ่ะ อีกภาพหนึ่งค่ะอีกภาพหนึ่งนะลูกนะ เดี๋ยวจะให้นักเรียนไปทำงานนะคะ คนที่อยู่หน้าที่2ค่ะ one two three มองกล้องค่ะ จีจี้ไม่เอาแบบนั้นมั้งคะจีจี้ไม่เอาค่ะ เอาภาพสวยๆงามๆมาค่ะที่ผู้ปกครองหนูเห็นแล้วเขาชื่นใจอ่ะนะลูกนะ one two three มองกล้องค่ะ โอเคค่ะสำหรับวันนี้เราไว้เพียงแค่นี้เดี๋ยวให้นักเรียนทำงานเลยนะคะเดี๋ยวเจอกันในคาบต่อไปสวัสดีค่ะบ๊ายบายสวัสดีจ้าลูกสวัสดีค่ะ